อ่าสวัสดีครับ นี้เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ อันนี้เราจะมาลากไอ้ตัวนี้นะ เป็น เป็นแบบโครงรถตัวรถนะ Truck Chassis <coughs> คันเบอเริ่มเลยนะ คันนี้น่าจะกว้างสุดหรือเปล่า ยี่สิบ นิ้ว ยาว ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะนี่ แล้วก็สูง สิบสาม นิ้ว ตัวที่เป็นปัญหากับการกับการวิ่งตรงๆก็คืออันนี้ ตรงๆนะคือตัวนี้ ยี่สิบ ความกว้างมีปัญหากับวิ่งทางตรง แต่ว่าความยาวเนี่ยมีปัญหากับการเลี้ยว ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะ นี่ลองดูครับ วิ่งแค่ หนึ่งร้อยสิบ ไมล์นะ แต่ว่ามันต้องวิ่งช้าๆ ตามกฎ Special Cargo เราต้อง teleport มาที่นี่ teleport ไปที่ ที่นี่วะ บิลอะไอ้ตรงนี้ตรงนี้ รอเร็วครับ เดี๋ยวรับก่อน นี่นะ ของเราเป็นแรงม้า หกสองห้า แล้วก็เป็น หกคูณหก ครับคันนี้ เรียกว่าสุดจัดนะ ไป รอเร็ว teleport ไปเลย มอนตาน่านะ อ้าว รอเร็วไปไม่ได้ไงดิเพื่อน มีกาลาดปะวะ รอเร็วอ่ะ เอ่อ กาลาด อุ้ย ไม่มีด้วยครับ บิลลิ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าไปที่บิลมันไกลปะวะ รับไกด์เป่า โห แล้วแปดสองไมล์ไม่คุ้มหรอก จ็อบนี้ไม่คุ้มเพราะว่ามันวิ่งย้อนกลับมานะ เดี๋ยวเลือกจ็อบอื่นดีกว่า มันมีหลายหลายที่อะนะ มีหลายที่ครับ อันนี้ก็มี อันนี้วิ่งไกลหน่อย อันนี้เท่าไหร่ ร้อยสิบเจ็ด ร้อยเก้าสอง เออ นี้ร้อยสามสี่ เออ อันนี้ก็ได้นะ จากซานตาเฟ่ครับ ไปที่โซโคโร ซานตาเฟ่เป็นเมืองหลวงนะ ของนิวเม็กซิโก เอานี้ดีกว่าวะ เปลี่ยน สินค้าเดิมครับ เปลี่ยนที่นะ ไปซานตาเฟ่นะ ชึบชึบนิวเม็กซิโก ซานตาเฟ่นี่ อันนี้ง่ายกว่า ไปรับ ไปรับง่ายกว่า อือฮึ คันนี้ก็เป็น เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ครับ รุ่น รุ่นก่อน เฮ้ย รถมาเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดูผิด ไป เดี๋ยวเวลาเราไปรับงานเนี่ย มันก็จะนอนให้เราเต็มถังนะ <coughs> ไม่รู้มันจะบวกเท่าไหร่ครับ คือถ้าเราไม่เต็มมันก็จะนอน นอนอีก แล้วก็น้ำมันจะเติมให้เราเต็มด้วยนะ เพราะงั้นน้ำมันกับการนอนไม่ต้องห่วงเลย มัน มันจัดการให้เราก่อนจะลากงาน อ๋อ ไฟเขียวเพื่อน ไป ทางเบี่ยง ไอ้ทาง ทางบีบ Special Cargo เป็น ดี แอล ซี นะ ดี แอล ซี Special ต้องมีก่อนถึงจะใช้ได้ครับ แล้วก็อยู่ใน Flea Market เฮ้ย มันไหลว่ะ มืดตึ๊บเลยวะเฮ้ย อุ๊ย คันหลังมันจ่อท้ายมา โอ้โห ไปแล้วเพื่อน Special Cargo นี่จะมีตำรวจนำขบวนนะ จริงๆ Achievement ของ Special Cargo ใน American Truck เนี่ยเราครบหมดแล้วนะ เต็มแล้ว แต่อันนี้มาลากเฉยๆ ลากเล่นๆ แต่ว่าที่นี่ยังไม่เคยลากครับ แต่ว่า Achievement เราได้เต็มแล้วตอนที่เรามีแมปเก่าๆอ่ะ เราลากจนครบเลยนะ ไม่ อันนี้เลย อันนี้โหดครับโหด อันนี้น่าจะไม่รู้โหดสุดป่ะนะ แต่อันนี้ถือเป็นอันดับต้นๆเลยนะ ของความโหดของ Special ครับ คือ Special Cargo มันโหดอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยโหด อันนี้โหดของโหดเลย น้ำหนักเกือบ สองแสน ปอนด์อ่ะ เนี่ย แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ไม่รู้หนักสุดหรือเปล่าตัวเนี้ย <laughs> ไม่หนักสุดมาตัวนี้หนักสุด เพราะว่าเราตั้งเป็นไอ้นี่ไง ตั้งเป็น cargo weight แบบสูงสุดข้างบนอ่ะ ไอ้ตัวนี้อยู่บน คือตัวเนี้ยหนักสุดในเกมแล้วมั้ง เนี่ยเนี่ย แสนแปดเนี่ยนะ หนักสุดแล้ว เกือบแสนเก้าอ่ะ เรียกว่าประมาณสองแสนเลยก็ได้นะ โหดนะตัวนี้ อ่า บวกเวลาให้เราเป็นเก้าโมงเช้าแล้ว แต่ปกติเราลากแบบธรรมดาไม่ได้ใส่สภาพอากาศนะ แต่นี้ใส่เป็นหิมะด้วยนะ ลื่นปื๊ดแบบไม่รู้นะ ต้องลอง นี่ฮะ ลุงเขาบอกไปเลย มองหน้าลุงก่อนเลย ใหญ่ครับคันนี้เริ่ม อย่างกับยานอวกาศ นี่นะ เต็มที่ครับ เก้าเพาแน่เลย นี่เป็นวิธีการลากนะนี่นะ เนี่ยมันจะมีแบบ pay attention ขึ้นมาครับ นี่ ให้ any personal traffic เอ่อ keep cargo between them นี่ไง ก็คืออย่าไปแทรกใครอ่ะ วิ่งตรงๆอะนะ keep cargo between them เนี่ย ให้วิ่งอย่างเงี้ย คือให้วิ่งตามรูปนี้แหละ คือไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น อันนี้เป็นหัวรถนะ หัวรถ อันนี้คือพ่วงเราใช่ไหม อันนี้คือคันหลัง อันนี้คือคันหน้านะ step หนึ่งเวลาจะเปลี่ยนเลนอ่ะ มันต้องให้คันหลังเนี่ย ไปจองถนนก่อน จองตรงนี้ จองแค่ตรงเนี้ย เออ แล้วพอจองเสร็จปุ๊บ คันหน้ามันจะออกตามเฉียงๆเงี้ย ออกปุ๊บใช่ไหม เราก็ดูแค่คันหน้าพอ คันหน้าไปแล้วก็ไป เพราะว่าคันหน้าจะออกได้เมื่อคันหลังออกนะ แปลว่าคันหลังมันจองไปแล้ว คันหน้าจะออกไง แต่บางทีเนี่ย ถ้าเกิดว่า เออคันหลังมันจองไม่ทันน่ะ คันหน้ามันจะเบรก อ่า มันจะ มันจะขึ้นข้อความมาให้เราแบบชะลอรถหรือว่าเบรก คันหน้าเบรกแล้วก็ต้องเบรก มันเบรกเพราะว่าคันหลังมันยังจองไม่ได้ ถ้ามันจองได้ปุ๊บคันหน้าก็จะเลี้ยวไปแล้วก็ตรงต่อเงี้ยนะ ก็ต้องเป็นจังหวะอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวแล้วก็บอกว่า เนี่ย ไม่ต้องไปเติม ไม่ต้องไปพักนะ ไม่ ห้ามวิ่งออกนอกเส้นทาง บอกงั้น ห้ามเติมน้ำมัน ห้ามแวะปั๊ม ห้ามพักอะไรมาเนี่ย เพราะว่าเวลาที่มันคำนวณมา มัน มัน อ่า พอดีพอดีแล้ว มันไม่ต้องไปพักเลย แล้วก็ใช้ speed limit ที่เหมาะสมด้วยครับ ที่มันเขียนมานะ แล้วก็นี่เป็นวิธีการเปลี่ยนเลน โอเค เอาไอ้มันบัง มันบังข้อนี้ปะ เออเนี่ย เอาบังอีกแล้ว watch out take over traffic อ่า อันนี้ความจริงเวลาเจอไฟแดงนะ มันสามารถวิ่งไปเลย ตามตำรวจ ตำรวจไปไหนก็ไปตรงนั้นเลยครับ ไม่ต้องสนใจไฟเขียวไฟแดง เพราะว่าตำรวจเขาจะล็อกเส้นทางไว้หมดแล้วอะ ถ่ายรูปอะไรเนี่ย นี่ไง มุมไหนดีวะ มุมนี้ดีกว่า กว้างๆ โอ้โห special cargo ครับ ดอกนี้เจ็บแน่ครับ บอกเลยดอกนี้เจ็บแน่ๆ อืมไปเลยหนึ่งดอกครับ มีเจ็บครับ ดูดิใหญ่กว่าเรากี่เท่าวะเนี่ยเหมือนเรา เหมือนเราวิ่งสามคันแบบอย่างเงี้ยนะขนานกันสามคันเลยดูดิ ความกว้างมันอะ เออเต็มถนนน่ะเนี่ยอันนี้คือสองเลนจังๆเลยนะ เพราะงั้นเวลาเวลาเราเลี้ยวเนี่ยก็จะยากนิดนึงครับ ทางตรงก็ยากนะมันจะไปปาดชาวบ้านเขานะ มันจะตำรวจจะปิดทางหมดเลยนะ ปิดทางทุกทางครับ เวลาวิ่งให้เราพยายามวิ่งกลางๆไว้ คืออย่าออกนอกเลนเราแต่ก็พยายามไม่อยู่กลางๆ ปิดทุกเลนไหมตำรวจปิดหมด ทุกอย่างเป็นอัมพาตปิดทุกเลน โอ้ยเลี้ยวมาโอ้ข้างบนก็เกือบโดน ส่วนความเร็วเนี่ย น่าจะเป็นสี่สิบนะ เดี๋ยวลองดูว่าเท่าไหร่ รู้สึกจริงๆมันจะประมาณสี่สิบแต่ว่าเราเหยียบได้อีกนิดนึงประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามอะไรเงี้ยแต่ถ้าสี่สิบห้าเนี่ยชนตำรวจ อืม อาจจะได้สี่สิบอะไร เวลาเลี้ยวไปก็ต้องระวังซ้ายเพราะว่ารถเรามันกว้างไงมันต้องเหมือนเราอีกคันหนึ่งอ่ะเหมือนให้เรา จองที่คันหนึ่งไว้ข้างๆเราด้วยเพราะว่า <laughs> เนี่ยมันวิ่งเห็นไหมมันฟาดไปนู้นอ่ะ นี่ครับปิดถนนครับตำรวจครับปิดครับโบกครับโบก ปิดถนนหมดครับ แต่ถ้าพอเราวิ่งไปพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จะปล่อยรถนะวิ่งมา มาหาเราเหมือนกัน อืมนี่ครับวิ่งอย่างนี้ Special Cargo ฮะ ปิดถนนอย่างเดียว จริงๆเวลาถึงแยกข้างหน้าเงี้ยมันจะมีรถตำรวจคอยปิดถนนไงเพื่อให้รถเราโฟลว์ตลอด คือรถขบวนเนี้ยมันจะมันจะไม่เบรกเลย ในการวิ่งนะมันจะไม่ไม่มีการเบรกแต่มันจะขับช้าๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆยกเว้นจังหวะที่มันไม่ใช่แยกอ่ะมันเป็นทางตรงแล้วอ่าแบบ มันมันไม่ใช่สี่แยกเงี้ยมันจะเป็น เป็นทางแยกที่ เหมือนตัว Y หรือว่าพวกมอเตอร์เวย์พวกเนี้ยมันจะ มันอาจจะเบรกคันหน้าเบรกเพื่อให้คันหลังจองถนน เนี่ย ดูระยะอันนี้ให้ดูแบบกว้างๆเพราะว่าจะเห็นความกว้างโอ้โหมาละแม่งมาละ แม่งเอ้ยเอียงเอียงเอียงเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหขยับทีเอียงทีอ่ะ จะไปไหนเพื่อน ไม่เห็นหรือไงว่าเราไป เราต้องลดความเร็วลงนะเนี่ยห้าสิบ ชนเหรอวะ ห้าสิบไม่ชนเหรอวะ เอ๊ะปกติปกติเขาจะได้ว่าสี่สิบชนนะ ดูสะพานกันนะสะพานจะพ้นหรือเปล่านะ เฉียวใต้ท้องแน่ๆสิบสามนิ้วใช่ไหม โอ้เหลือเยอะว่ะสะพานนี้สูง อันนี้เรายาวยี่สิบเจ็ดนิ้วแล้วก็กว้างยี่สิบนิ้วนะ ปิดถนนเนี่ยตำรวจอยู่ทุกนี่เลยทุกแยกนะปิดถนนหมด ไม่มีใครมาได้ <laughs> กดแต่ไล่ตำรวจ ตรงครับแยกหน้าครับ เออมันน่าจะปรับความเร็วนะ ตอนนั้นจำได้ว่ามันเคยตั้งไว้สี่สิบเออ อันนี้คงคงมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันกลายเป็นห้าสิบ Last Crusade เนี่ยปิดถนนครับทางขวาก็ถูกปิดเฮ้ยมันต้องออกระวังระวังนะ <laughs> อย่าไปจิ้มทางขวามากนะต้องอยู่ตรงกลางไว้ นึกต้องนึกเสมอว่าสองข้างเราอะ ต้องเว้นที่ให้รถอีกคันหนึ่งสามารถวิ่งได้ เพราะเรากว้างมากครับเส้นเรากว้างมากเนี่ยโอ้โหวิ่ง น้ำหนักสองแสนปอนด์แต่ว่าเรา เป็นหกคูณหกนะหกคูณหกก็ไหวอยู่แล้วนะ ไม่ใช่อันนี้สามคูณสามเล็ก ไปหกคูณหก หกคูณหกดูแล้ว ไหวไหว เป็น power สามเพาอ่ะ ช่วยกันลากเลยสบาย อันนี้เหลือสองเลนใช่ไหม สามเหมือนเดิม ตรงครับ อันนี้เราโชคดีนะได้ตอนกลางวัน ถ้าได้กลางคืนแล้วก็ยุ่งแล้วฮะ มืดตึบ เราลองเหยียบเป็นห้าห้าดิ ตำรวจจะไอ้นี่ไหม เออมันไม่ได้ว่ะมันล็อกไว้ที่ห้าสามเออมันล็อก มันล็อกความเร็วไว้ห้าสามเว้ย เอาห้าสี่เฉยเลย ได้เหรอวะ เอาห้าห้าได้เว้ย โอเคงั้นห้าห้าแล้วกันนะตาม speed มัน แสดงว่ามีการมีการอัปเดตขึ้นมาแน่เลยเพราะว่าเมื่อก่อนมันสี่สิบแน่ๆเราเคยวิ่งอยู่ แล้วก็ห้ามชนตำรวจนะชนตำรวจก็คือจะโดนมัน reset ตำแหน่งกลับไป rollback แล้วก็เสียเงินด้วยครับ หมื่นห้าพัน โอ้เส้นนี้ง่ายมากเว้ย ง่ายมากเพราะว่าข้างทางเราอ่ะมันไม่มีไอ้นี่เลยไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลย มันวิ่งอย่างนี้แบบแบบทางโล่งอ่ะ อันนี้ถือว่าดวงดีทั้งอากาศดีแล้วก็ดวงดีทั้งเส้นทางดีด้วยครับ เลยวิ่งง่ายอย่างนี้ ข้างหน้าเลี้ยวขวา ขึ้นไปปุ๊บตำรวจจะปิดถนนให้ข้างบนนะนี่ <laughs> กันไว้แล้วข้างบน อ่ากันไว้แล้วเพื่อน โยกไหมโยกนิดหน่อยครับ สามห้าแล้วนะ เอ้ยตำรวจก็สามห้าเว้ย ผู้หมวดผู้หมวดเยอะมากตรงนี้ ตั้งไว้สามห้าโอเค นี่รถติดครับอันนี้คือเราต้องจอดเพราะว่าคันหน้าติด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคันหน้านะมันก็จะฝ่าให้เราเลย คนมาเชียร์ไว้เอาไว้ เฮ้ยสู้เขาไอ้หนุ่ม เชียร์กันใหญ่ สู้เขา เฮ้ย <laughs> อย่างยาวอันนี้คือกี่เพลาวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะล้อหลังเลยนะ ทั้งหมด เก้าเพลาครับ แยกหน้านู้นอันนี้ไฟแดงตำรวจฝ่าให้แน่นอนดูนะเดี๋ยวตำรวจฝ่าให้เลย ฟับเห็นไหม เพราะมันกั้นให้หมดเลยครับกั้นหมด ทุกเส้นทางตำรวจอยู่นั้นคนหนึ่งไงนะ <laughs> อยู่ตรงมุมมันแหละ อันนี้ต้องตีวงนะ จองถนนเลยเพื่อน จองให้ผมเอ้ยโดนเปล่าโดนเปล่า อ๋อไม่ถึงโอเคได้ได้ หรือว่าจะฟาดรถทางซ้ายซะแล้ว นี่เราต้องวิ่งให้อยู่เลนเดียวกับตำรวจนะ ไปวิ่งนอกเลนไม่ได้เดี๋ยวมันจะเตือนเรา แต่เวลาตอนเลี้ยวอ่ะมันให้เราเลี้ยวแบบเต็มที่เลยมันมันไม่มีการปรับอะไรเรา แต่พอเลี้ยวมาแล้วเป็นทางตรงอ่ะมันต้องมาอยู่ เลนเดียวกับตำรวจ น่านะ โบกครับโบกอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ตำรวจ กั้นไว้หมดนะฮะ <laughs> สบายครับ ปิดถนนครับ แต่อันนี้คือง่ายนะอันนี้คือโหมดแบบง่ายมากซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันง่ายหรือยากแล้วก็เลือกเลือกมาสุ่มๆนะ เส้นนี้ก็ไม่เคยวิ่งครับพอดีได้แบบง่ายนะ จริงๆอาจจะไม่ง่ายอย่างนี้ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดเอาพี่เดี๋ยวก่อนไปไหน พี่จะไปไหน อุ๊ยเนี่ยโดนนะโดนตำรวจปุ๊บมันจะ reset ตำแหน่งครับอันนี้ทำให้ดู <laughs> ว้าว ไม่ทำให้ดูอันนี้ถ้าเกิดสมมติโดนนะก็คือเสีย หมื่นห้าพัน ยูโรไอ้หมื่นห้าพันดอลลาร์ ค่าปรับนะ penalty free แล้วก็ให้เลือกสองอันถ้าเกิดเลือกอันนี้ abandon คือยกเลิกงานซึ่งอย่าไปเลือกอันนี้ ให้เลือกอันนี้ครับโหลด checkpoint ก็จะโหลดไปข้างหลังนิดนึง แต่เสียเงินเหมือนกันครับ อันนี้เราชนตำรวจ ก็ถึงจะโดนอย่างนี้นะ อ้าวเฮ้ยโหลดทีหายไปเลยเหรอ โหลดไหนอะ เออนี่ไงโหลดมาใหม่แล้ว <laughs> วิ่งใหม่วิ่งใหม่เมื่อกี้ลื่นครับ เราจะตีวงไงเมื่อกี้ เราจะตีวงออกซ้ายตำรวจมันดันวิ่งแล้วมันก็ปัดเข้ามาด้วยก็เลยชนกับเรา ต้องรอให้ตำรวจมันไปไปเอ่อจอดแล้วเราค่อยตีวงก็ได้ รอตีกันเออนี่ไงมันจะโค้งเงี้ย ใครแล้วไปชนมันนี่แหละ เออให้มันไปก่อนเลย พี่ตีวงให้เรียบร้อยเลย ส่วนวิธีการจอด Special Cargo เนี่ยเราจะไม่สามารถกดข้ามได้นะต้องจอดตรงจอดเองนะ จอดไม่ได้คือไม่ผ่านนะครับเนี่ย อันนี้คือยากนะ มีโอกาสเดียวด้วยนะเนี่ย <laughs> มีโอกาสเดียวด้วย แต่อันนี้ถือว่าง่ายมั้งมันมีบางอันที่มันยากๆอ่ะมันโค้งหลายๆอันนะนะก็จะยาก ไม่มีกด skip ไม่มีต้องจอดให้มันตรงเอง อืม ดึงเบรกมือเลยดึงไว้ก่อนเลย อ่าอย่างนี้ถือว่าได้ครับ perfect อันนี้ perfect เลยครับ อืม ประมาณนี้ ถ่ายรูปไปสักรูปหนึ่ง perfect delivery แชะอ่าฮะเรียบร้อยครับ นี่คือการส่ง Special Cargo เออแต่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเส้นทางเลยนะคือเราวิ่งตรงตลอดไม่เจอเปลี่ยนเส้นทางเลยว่ะ แต่ก็วิธีการเปลี่ยนเส้นทางก็จะเหมือนที่มันโชว์ให้ดูตอนแรกนะเป็น step อ่ะหนึ่งสองสามมาแหละทำอย่างนั้นเลย โอเคครับ จบแล้ว Special Cargo นะ ของอันนี้ American Truck ง่ายมาก วันนี้น่าจะเจอแบบฟลุกมาก คือความจริงเราจะเลือกแบบที่มันมีแบบ ความยากนิดหน่อย แต่ไม่แน่ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะง่ายแบบนี้ไง เออ อันนี้คือแบบโหมดแบบง่ายสุดๆเลยครับ แต่ก็ดูไว้เป็นไอ้นี่แหละ เป็นแบบแนวเริ่มต้นก็ดีครับ มันมันมันไม่ยากมาก อ่า นี่ เจ๋ง เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป